สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ที พี ไอ Biosan ดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง
พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพควโห สิทธิชัยโย สิทธิราโภ สิทธิสุโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์
ร้อยล้านคนที่รัก ยังไม่จักไม่เท่าพ่อแม่ รักเราเท่าดวงแด สุดแน่แท้มิแปรผัน อุ่มอกที่พ่อแม่กอด อุ่นตลอดชั่วนิรันดร์ พระคุณล้นอนันต์สุดจะสรรมาเอ่ยความ รักใดเล่ารักเท่าพ่อแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นมิหวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงปานดวงใจ ที่พ่อแม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา ยามลูกคลืน พ่อแม่ขมตมไรเท่า ยามลูกเศร้าพ่อแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายพ่อแม่ห่วงดังอุรา ยามลูกมาพ่อแม่หมดลดห่วงใย ยามมีกิจหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ยามถึงคราวล่วงลับดับชีวา ขอให้เจ้าปิดตาเวลาตาย เจริญพรญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชน ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ที่อาตมาได้พรรณนา ความรัก อันบริสุทธิ์ ที่พ่อแม่มีต่อลูกๆนั้น ยิ่งใหญ่มาก ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่จะเปรียบความรักของพ่อแม่ ที่มีต่อลูกได้เลย ฉะนั้น ลูกๆที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ โปรดคิดสักนิด ว่า ชีวิต ที่เรามีทุกวันนี้ ก็ได้ท่านทั้งสองฟูฟักเลี้ยงดู อาตมานั้น อยากเปรียบเทียบตัวอาตมาเอง บางครั้ง เวลาเราทำงานเราอยู่กับเพื่อน หรือเราทำกิจกรรมอะไร ก็มีบางครั้งบางคราวที่ลืมท่านทั้งสอง แม้กระทั่งตอนที่อาตมาบวช โยมแม่อาพาธล้ม เพราะปกติโยมแม่อยู่คนเดียว ล้มแล้วเดินไม่ได้ อาตมาก็ต้องเอาโยมแม่ นำท่านไปรักษาเสร็จแล้วก็ต้องมาดูแล ที่สำนัก วัดป่าศรีชมชื่น ห้องอาตมาอยู่ด้านหลังศาลาใหญ่ก็จะมีห้องโถง บางท่านบางออกมาในห้องโถงนั้นก็เป็นท่าน ข้างในก็เป็นห้องอาตมา แต่บางครั้งก็ให้ท่านไปอยู่อีกห้อง ที่อยู่ใกล้ๆศาลาที่อาตมาอยู่ ก็ให้ลูกหลาน ไปดูแล ลูกหลานส่วนมาก ดูแลเขาก็นำพรรคพวกไปเขาก็ส่วนมากเป็นเด็กผู้หญิง เป็นกันสี่ห้าคนจ้าง พูดง่ายๆก็ให้ค่าจ้าง เพราะเด็กเหล่านี้วันเสาร์อาทิตย์ก็ว่างวันธรรมดายังต้องเรียนหนังสือ ดูแลฟูฟัก เพราะว่าท่านไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เวลาต้องใส่แพมเพิร์สเปลี่ยนแพมเพิร์ส เช็ดเนื้อเช็ดตัว สติปัญญาท่านดีนะแต่เพียงแต่ ขยับเขยื้อนขาไม่ได้มือทำยังทำได้อยู่ ฉะนั้นท่านทั้งหลาย มีบางคราวเนี่ย ปกติเวลาตอนกลับสำนักจะค่ำมืดก็ต้องแวะเวียนไปเยี่ยมท่าน บางครั้งอยู่ห้องข้างๆแต่มีอยู่ครั้ง แต่ว่าทำนู่นทำนี่ลืมไม่ได้แวะไปเยี่ยมท่านเกือบเจ็ดวันนะท่านโยมใช่ไหม ช่วงหลังมาโยมแม่ก็ถาม ว่าทำไมอาตมาไม่เข้า มีวันหนึ่งถึงกับต้องให้คนมาตาม เป็นห่วงว่าเราจะไม่สบายไม่ได้การว่าท่านไปเยี่ยมเราไม่เป็นไรกลัวเราเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่าทำไมไม่มาหรือเป็นอะไรหรือเปล่า ดูความรู้ปรารถนาของท่านรู้สึกความรู้สึกของท่านท่านห่วงเรามากนะ ที่ไม่ได้เห็นเรานี่ไม่ใช่ว่าเราไม่ไปหาเพราะไม่รักไม่ใช่ เป็นห่วงว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไม่มาหา พอไปเห็นหน้าก็ดีใจ โอ้แม่นึกว่าป่วยหรือไม่สบายไม่เห็นมา เพราะท่านพูดคำนี้สะอึกนะโยม เราลืมท่านไป ดวงจิตอันน้อยๆร่างกายอันอ่อนแอของท่าน ท่านพ่อนแก่เนี่ยนะคนแก่ชะแรงไว คิดเผลอไผเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าจงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพลอยสุขใจ เมื่อยามเจ้ากดขึ้นให้นึกถึงเมื่อยามวัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ไข่เล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนเติบใหญ่หวังติดตามช่วยอวยชัย หวังเพียงจะได้ยนเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิดขอให้คิดทุกๆอย่าง ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมีหรือหวังอยู่ได้นาน วันหนึ่งคงล้มไปทิ้งฝังไว้ให้วังเวง ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่ หรือมีปู่ย่าตายายที่ดีกับเราเหลือเกินบางคนนี่ ทิ้งให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงก็มีนะ พอเกิดปุ๊บแทบไม่ได้สนใจเลยให้คุณป้าให้คุณลุง ให้คุณน้าให้คุณอาพ่อแม่บุญธรรมก็มี ผู้อย่างนี้ก็มีพระคุณมาก ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ท่านอายุมากแล้ว น้ำอดน้ำทนก่อนน้อยหลงหลงลืมลืมถ้าพูดพร่ำพร่ำเพื่อเพื่อนบอกนั่นน่ะแทงว่า ท่านอายุมากหรือใครก็ตามถ้าพูดย้ำแล้วย้ำอีก อาตมานี่จะถามชอบถามลูกถามหลานเออกินข้าวยัง แล้วทีเดียวก็ถามอีกอยู่นั่นนั่นแสดงว่าเราแก่แล้ว คนแก่ก็เหมือนกัน ถ้าถามบ่อยๆพูดบ่อยๆย้ำบ่อยๆนั่น เพราะท่านลืมท่านเกรงว่าท่านไม่ได้พูด อาตมานั้น พ่อแม่ ที่คอยบอกคอยอะไร เราอยู่บ่อยๆแสดงว่าท่านเป็นห่วงเราท่านรักเรา เรามีมิตรสหายมีพวกมีครูบาอาจารย์มีป้ามีลุงมี คอยบอกคอยเตือนเรานั่นแสดงว่าท่านรักท่านห่วงเรานะ อย่าไปรำคาญท่าน บางทีลูกเต้ากลับค่ำมืดก็อายุมากแล้วแหละ บางทีพ่อแม่เอ๊ะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ พ่อแม่บางคนเนี่ยลูกกลับผิดเวลาก็นั่งอยู่นั้นไม่ยอมหลับยอมนอน พอลูกมาถึงอ่าบางลูกก็มาถึงก็ดื่มสุราบ้าง หรือมา ไปเที่ยวไปตีมาบ้างหรือทำภาวะหนึ่งภาวะใดมาบ้าง ท่านเห็นท่านก็ถามทำไมมาดึกเหลือเกิน กลับไปตวาดท่าน บางคนใช้วาจาไม่เหมาะ จะมารออะไรจะมาห่วงอะไร ไม่หลับไม่นอนโตแล้วไม่ใช่เด็กไปพูดท่าน แค่นี้คนแก่เสียใจนะฮะเสียใจมากอาตมาได้เคยเห็นโยมพ่อ มีครั้งหนึ่งที่ท่านไปบ้านเยี่ยมบ้านพี่ชาย บ้านพี่ชายเนี่ยท่านก็ช่วยนะช่วยเอาไม้อะไรไปช่วยสร้าง คือบ้านมีสองชั้นนะสองชั้นข้างบนนี่ก็ค่อนข้างที่จะ ดีหน่อย แต่พี่ชายให้ท่านนอนชั้นล่างนะ ชั้นล่างแล้วก็เป็นระเบียงเฉยๆเหมือนรังเกียจท่านนะนะ พ่อกลับมาที่บ้านเนี่ย คนแก่นะฮะคนแก่อายุมากแล้วเจ็ดสิบกว่า โยมแม่เล่าให้ฟังว่า พ่อร้องไห้ นั่งน้ำตาไหลสะอื้น เราจะไม่ไปเยี่ยมบ้านพี่ชายอีกแล้วไปเขาไม่ให้ เหมือนรังเกียจท่านนะฮะเหมือนรังเกียจแล้วก็เหมือนทำหลายๆอย่างคนแก่นะคิดน้อยใจบางทีเขาก็ไม่มีอะไรแล้วเขากลัวว่าขึ้นบนบ้านอาจจะตกอาจจะล้มอาจจะอะไรนะแต่ข้างบนนั้นมันมันรู้สึกว่า สะอาดแล้วก็ มีโซฟามีอะไรดีข้างล่างไม่มีอะไรมีพื้นหรือ ผ้าธรรมดาอะไรประมาณนี้ท่านเหมือนแบบไม่ให้เกียรติท่านในความรู้สึกท่านนะฮะ แต่เราเข้าใจได้ พ่อแม่เนี่ยบางทีช้ำอกช้ำใจบางทีอยาก ลูกหลานทำ ว่าท่านแรงๆเนี่ย ฉะนั้นที่ท่านรักท่านพูดนะฮะท่านรักเรา ท่านเป็นห่วงเรา ฉะนั้นใครยังมีพ่อมีแม่อยู่เนี่ย อาตมาอยากให้ดูแลท่านบ้าง การที่ท่านปัจจัยเรียวไพรัตสร้างพระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิมหมายถึงบุคคลที่ทรงแสดงความกตัญญูอย่างมาก อันดับแรกคือพ่อแม่พ่อเนี่ยเป็นโรคประหลาด เจ้าแม่โพธิสัตว์กวนอิมประวัติความเป็นมาตอนหนึ่งเนี่ยท่าน เป็นลูกเจ้าเมืองนะลูกกษัตริย์ พอท่านไม่สนใจงานบ้านงานเมืองสนใจแต่การปฏิบัติโมกขธรรม พ่อท่านเป็นโรคประหลาด มีคนบอกว่าเป็นโรคมีโรคร้ายเจ็บปวดตามตัวมีทำนายไปบอกว่าถ้าจะต้อง ให้หายอาการเหล่านั้น ต้องไปกิน แขนมนุษย์ท่านก็จับมนุษย์มาตัดแขนทาน ตอนนี้ เจ้าแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ท่านบำเพ็ญบารมีเห็นอย่างนั้นก็กลัวว่าประชาชนจะโดนฆ่าตายมาก ยอมสละแขนตัวเองให้พ่อที่เป็นโรคประหลาดเนี่ย กินแล้วจะได้หายอาการเจ็บปวด ก็ยอมสละแขนตัวเอง ตัดแขนตัวเองให้แม่ให้คุณพ่อได้รับประทาน ตอนนี้ด้วยบุญญาฤทธิ์ของท่าน ทำให้แขนท่านยิ่งตัดก็ยิ่งงอกออกมา ที่เรามีพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมพันมือนั่นนะ เพราะท่านมีความเมตตากรุณาต่อสรรพสิ่งมีความกรุณาที่เขาเอาหนัง อ่าเป็นทำที่พระจังซัมจั๋ง แห่งเกียร์หอคงปุยป้อยกาย ไปเชิญอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ประเทศจีนเออที่ประเทศอินเดียหรือชมพูทวีป ที่เขาเริ่มปรุงแต่งเป็นหนังเป็นละครขึ้นมาแท้ที่จริงพระจังซัมจั๋งนี่มีจริงมีตัวตนจริงนะเรียกหลวงจีนแห่งเฉียง ท่านเป็นนักบวช เป็นเชื้อพระวงศ์ เพื่อต้องการ พี่ชายหรือน้องชายเนี่ยให้ไปเอาพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปคืออินเดียตอนนั้นประเทศจีนก็มีลัทธิต่างๆทางศาสนาพุทธแต่อยากรู้แน่จริงว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย ได้หลักคำสอนอะไรพระไตรปิฎกนี่แหละคือต้องหัวใจสำคัญท่านสมัยก่อนเดินด้วยทางประโยชน์ เดินจากประเทศจีนไปประเทศอินเดียเขาก็ทำก็จะมีพวกส่วนมากน่าจะเป็น เอาพวกจอมยุทธต่างๆคนมีความรอบรู้เรื่อง ด้วยพระเวทด้วยยุทธศาสตร์ ด้วยกระบี่กระบองนะเอาไปคุ้มกันดูแลที่เราเห็นเขาแต่งเติมขึ้นมาเป็นงอโกงเป็นซื้อป้อยไก่ และที่สำคัญอย่างยิ่ง ในเรื่องงอคงนี่ก็จะมีแม่โพธิสัตว์กวนอิม คอยประกบ คอยดูแลความประพฤติของงอคงเพราะเป็นลิงที่มีฤทธิ์เดชมาก บางครั้งก็ไปป่าไผ่พานนั่นแหละแต่ทำไปป่าเขาบางทีก็เราเป็น นักบวชนะพาก็ไปทำเกินกว่าเหตุ พอฝ่ายเหล่านั้นก็จะมาคิดทำลายพระสังจำจัง งอคงก็พยายามไปทุบไปตีฝ่ายนั้นเข็นฆ่าบางทีโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมก็บอกให้อบรมสั่งสอนก็ได้อย่าจะไปทำลายเขา ถ้าทำไม่ไม่ฟังท่านก็เสก กำไลที่ศีรษะ ให้พระสังจำจัง สวด หมดนั้นแล้วก็ทำให้ กำไลที่ศีรษะนี่นะ เป็นบ่วงนะบีบศีรษะทำให้ หงอคงต้องหยุดพฤติกรรมที่ไม่เชื่อฟัง อันนี้เป็นตัวอย่างให้ฟัง แต่ เขาก็มาโยงกับพระแม่พระโพธิสัตว์ คือพระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมนี่ท่านเปรียบ มีประวัติความเป็นมาซึ่งเดี๋ยวอาตมะ จะนำประวัติความเป็นมาของพระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม แต่ละยุค แต่ละความเชื่อ ทุก ลัทธิในพระพุทธศาสนา ส่วนมากพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม จะ อยู่ใน พุทธศาสนาสายมหายาน สายอาจารยวาท สาย พุทธผสมของจื้อที่จีนก็มีลัทธิ อัตรธรรม มีลัทธิ มากมายที่แยกออกมานะอนุตตรธรรม แล้วก็ลัทธิ ขาวดี ลัทธิเซนลัทธิอะไรเนี่ยเพราะหนทางแห่งการบำเพ็ญบารมีนั้นต้องทำพื้นพื้นฐานไปตั้งแต่ มีศีลประกอบ ความความดี ไปตามขั้นตามตอน แต่ของเถรวาทเราจะเน้นปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นเลยอย่างเดียวเลย เข้าสู่พระนิพพานแต่ก็ กระบวนการ วิธีการอาจจะแตกต่างกันแต่จุดมุ่งหมายอันเดียวกันดู ทำดีละชั่วทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้เบิกบาน ละชั่วชั่วเป็นความดีในชั้นต้นทำความดีชั่วเป็นความดีในชั้นกลาง ทั้งที่ท่านปัจจัยเยี่ยมไพรัต ได้สร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมนั้น นี่เป็นกระบวนการของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่โลกียโลก การบำเพ็ญบารมีสะสมเพื่อเข้าสู่โลกุตตรธรรมชั้นสูงคือพระนิพพาน ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ทุกข์ ไม่ต้อง เวียนว่ายตายเกิด คือสิ้นอาชีวะ นี่เป็นหนทางเป็นวิธีการที่จะบำเพ็ญ รูปแบบของพระโพธิสัตว์ก็มีมากสายพระเราที่เราเห็นเขาก็มีความเชื่อว่าท่าน หลวงปู่ทวดพระโพธิสัตว์โตพรหมรังสีเนี่ยนะที่เราเห็นแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าองค์ใดที่ท่าน ทรงมีความเมตตากรุณามาก อย่างเช่นหลวงพ่อคูณหลวงปู่คูณนี่ ท่านนั่งยองๆอย่างนั้นท่านพุทธาภิเษกเหรียญของท่านเป็นที่ระลึกเสร็จรายได้ท่านก็ไปหวังเพื่อช่วยเหลือสังคม อ่าอย่างนั้นเขาก็ในความเชื่อนะความเชื่อท่านอาจจะบรรลุจุดไหนหนึ่งจุดใดเราไม่ทราบ แต่ในความเชื่อหรือ ตามเหตุตามปัจจัยเขาก็ว่าท่านน่าจะบรรลุเป็นพระโพธิสัตว์ เพราะว่าท่านช่วยเหลือสังคมมากได้เงินปัจจัยมาเป็นพันๆล้านหมื่นล้านท่านก็ช่วยสร้าง โรงเรียนโรงพยาบาลโรงพักทางถนนช่วยคนยากไร้ นั่นเช่นกำลังบำเพ็ญ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีหรืออาจจะบรรลุพระนิพพานเราก็ไม่รู้ทราบได้ อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังบางท่านก็ยังไม่เข้าใจว่าอาจารย์ โพธิสัตว์เนี่ยมันศาสนาพุทธเรื่องอันนี้มีระดับนายนายพลนะมาถามอาตมาแต่บอกชาวพุทธที่ท่าน พุทธอีก นิกายหนึ่งแต่ก็เป็นพุทธอะไรที่เป็นพุทธ อันดับแรกก็พุทธเนี่ยจะสอนห้ามฆ่าสัตว์เลยล่ะ ศาสนาอื่นยังสอนฆ่าสัตว์อยู่นะ ฆ่าสัตว์ไม่บาปนะของเรานี่ไม่ได้นะ ศีลห้านี่คือหัวใจใหญ่ของศีลไม่ว่าจะเป็นคริสต์ พุทธเนี่ย เหมือนกันไหมเหมือนกัน นี่คือศีลศีลมันเป็นไม่ห้ามเบียดเบียนคนด้วยกายวาจาใจตั้งแต่ การเข่นฆ่าเบียดเบียนทำลายนั้นนี่หัวใจใหญ่เลยรวมชีวิตอื่นสัตว์อื่นเราเจ็บไหมเขาตีเรา แต่เขาตีเราเนี่ยเจ็บไหมแต่เขาด่าเราแค่มันไม่ได้มี มาทำอะไรที่กระทบร่างกายเราแต่การฆ่าคนด้วยคำพูดนี่มันก็เยอะนะ การใส่ร้ายป้ายสีทำให้คนหลงผิดเข้าใจผิด โยมไม่โยมเคยสัมผัสไหม เคยเกิดขึ้นกับตนเองไหมเวลาเราช่วยคนหรือทำอะไรด้วยหวังดีต่อคนจริงๆ ต่อญาติต่อมิตรต่อ คนที่เรารู้จักไม่ได้หวังอะไรเลยหวังที่จะช่วยเหลือเขาให้เขามีความสุขพ้นจากทุกข์แล้วคนคนนั้น ฟังอาจารย์ได้ดีนะเข้าใจเราผิดหมดเลย คิดว่าเราจะทำร้ายเขาคิดว่าเราจะปองร้ายเขา ไม่มีความขอบคุณไม่มีดอกไม้ให้เรา แต่หนำซ้ำยังนำโทษนำภัยนำความเจ็บช้ำน้ำใจมาสู่เรา ท่านเคย ประสบพบเจอไหม อันดับแรกนี่ถ้าคนมีลูกนี่ต้องเคยเจอ พ่อแม่บางคนเลี้ยงดูลูกดีมาก ลูกกลับมา ด่าว่าท่านเพราะพ่อแม่มีลูกหลายคน ท่านนี่รักลูกเท่ากันแต่ลูกคนไหนที่ทำผิดท่านก็คอยย้ำคอยคิดคอยตอบบอกลูกบางคนนี่ว่าคิดว่าพ่อแม่เกลียด พอโตขึ้นมานี่เกลียดพ่อแม่ บางครั้ง ฟ้องร้องพ่อแม่นะบางครั้งขับไล่พ่อแม่ อย่างสาพ่อตายเหลือแต่แม่นี่ขับไล่พ่อแม่ไม่ให้อยู่บ้าน หาว่าแม่ไม่รักตนเองตอนมีชีวิตอยู่แม่คอยเข้มเขี้ยวตัวเองทั้งที่เท่งเขี้ยวเพราะแม่เป็นห่วงเห็นว่าทำอะไรก็ช้ากว่าเขา เเพราะห่วงมากรักมากแม่ก็บ่นมากบอกมาก ลูกบางคนกลับมีอัตตาเกียรติท่านเคยอาตมาเคยเจอระดับเป็นด็อกเตอร์เลยนะมีชื่อเสียง พูดให้อาตมานี่มีแต่พูดแม่ไม่ดีเลยแบบว่าแม่ไม่ดีอาจารย์ก็เฝ้าพูดให้ฟังท่านก็ท่านก็ยังครึ่งหนึ่งอาจจะขัดเคืองมากก็อาจารย์บอกท่านว่าไม่ใช่แม่คือพระเจ้าของเราที่ท่านบอกท่านรักโยม ท่านเอาใจใส่โยมแต่ทำไมคนอื่นไม่บอกเลยท่านจะพูดกับแม่มีอคติมากนะ จนคุณแม่ตายนะถึงได้ระลึกได้ตอนตัวเองมีลูก ฉะนั้นอาจารย์จึงอยากบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าเวลาเราเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็เจอเจอบ่อย เพราะบางครั้งเราเคยเข้าใจครูบาอาจารย์ผิดไป และอาตมาเชื่อว่านี่เป็นกฎแห่งกรรม นี่เป็นผลแห่งที่เราเคยคิดผิดทำผิดตอนที่เป็นฆราวาสหรือเป็นพระที่บวชใหม่ๆอาตมาตรงหลังนี่มาเจอมันกันเจอหลายเคส ช่วยนะปรารถนาดีจริงๆบริสุทธิ์จริงไม่มีอะไรเลยอย่างอาตมาเนี่ยมีคนชอบว่าอาตมาเล่นคุณไสย อาจารย์ทศพลเนี่ย เป็นพระไม่ดีหรอก ไม่มีศีลมีธรรมเพราะงั้นยิ่ง ที่ท่านมีอะไรที่ท่านเห็นท่านอะไรหรือทำอะไรสำเร็จรักษาคนหรือนั่งแล้วเห็นท่านเลี้ยงผีไว้เลี้ยงกุมารไว้วะ เลี้ยงกุมารเลี้ยงผีแล้วท่านเล่นคุณไสยว่า ฤทธิ์เดชที่ท่านมีเรื่องอะไรอะไรที่เกิดขึ้น ถ้าดูถูกอาตมาไม่เท่าไหร่นะที่อาตมาอยากท้วงติงพูดในวันนี้ อย่าดูถูกพระพุทธศาสนา อาตมาเคยมีญาติโยมมาหาแล้วเวลาเขามาเขาก็มาปฏิบัติธรรมในนั้นเขาก็อยากทราบว่าสภาวะใดที่เกิดกับเขาอาตมามีธรรมะข้อหนึ่งเวลาปฏิบัติธรรมอาตมาเนี่ยอาจารย์จะมาชี้ทางให้ ทางอาตมาอาจจะอาจจะประเมินผลก่อนหน้านี้ เดือนสองเดือนหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโยมและสิ่งที่จะเกิดขึ้นอาตมาบอกให้จดไว้นะอาจารย์บอกว่าอันนี้เป็นทางเป็นการชี้ทางสว่างเป็นหลักปฏิบัติอีกสายหนึ่ง ไม่ใช่ดูดวงนะดวงดาวมันเหมือนกฎเกณฑ์ชีวิตเราไม่ได้ศาสนาพุทธเราเชื่อกฎแห่งกรรมแต่ที่อาตมาบอกนี่คือหนทางกับสิ่งที่จะประเมินเกิดขึ้นกับตัวโยมแต่บังเอิญอาตมาเนี่ยประเมินส่วนมากมันจะถูก นะประเมินด้วยจิตอันที่ปฏิบัติดีแล้ว มันเป็นสมาธิ มันเริ่มละเอียดเห็นตัวเองเห็นผู้อื่น ผลจากที่อาตมาเกิดทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการปฏิบัติธรรมโยม อาตมาปฏิบัติธรรมนี่มันสองแนวทางอันดับแรกอาตมาปฏิบัติเขาเรียกสมถะซึ่งมันมีสี่สิบแบบ อารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดเกิดขึ้นเราจะเอากรรมฐานบทไหนทำให้จิตเราเข้าสู่ความสงบ ที่สามารถดับกิเลสได้ เราร้อนเรามีกรรมฐานบทไหนเราหนาวเราทำอย่างไรวันนี้ผัสสะทางหูทางตาทางจมูกมาก เราโดนสิ่งที่กระทบทำให้เราช้ำใจทำให้เราไม่สมความปรารถนาเราสิ่งโดนสิ่งกระทบที่รู้สึกแล้วเรายินดีกับมันมากไปเราหลงมากไปก็ใช้กรรมฐานบทไหนเช่นแล้วเราหลงยินดีมากกับคำป้อยอกับคำอะไรเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาถึงความตาย เพราะเราอยู่ในภาวะแห่งความหลงบางทีเราโดนใครว่าใครด่าแรงๆแล้วก็คือความเจ็บปวดหรือคนที่ทำไม่ดีต่อเรา ต่อศาสนาหรือต่อที่เราอยู่เช่นคนเขาโกงที่เขาบุกรุกที่วัดหรือทำอะไรไม่ดีว่างั้นเถอะ มันก็ฝังในใจ ฝังในใจเองความที่ทำไมต้องมาทำก็คือความไม่พอใจเพราะอาการอย่างนั้นมันจะพัฒนาเข้าสู่ความอาฆาตพยาบาทเราก็ต้องรีบเป็นนั่งสมาธิวันนั้นช่วงท้ายพอจิตสงบต้องเริ่มแผ่เมตตา เมตตานุติปัฏฐานเพื่อจิตเราจะไม่ได้อาฆาตพยาบาทต่อผู้ใด นะฮะเวลาหนาวอาจารย์ก็สวดกรรมฐานหรือเพ่งกสิณหรือกำหนด สติปัฏฐานสี่ แล้วเราร้อนเราก็ทำอานาปานสติคือกำหนดธาตุกสิณลม จริงๆเวลาวิธีกสิณลมกสิณน้ำมันมีวิธีในเพื่อดับ เวทนาสัญญาสังขารหลังจากนั้นพอจิตสงบเข้าสู่ภาวะที่เราจะแสดงเทศแสดงธรรมแล้วก็ใช้วิปัสสนาโยมคือเพ่งไว้ที่หน้าอกแล้วก็พิจารณาถึงกฎพระไตรลักษณ์ เมื่อจิตสงบแล้วนะจิตสงบระงับตอนนั้นจากเวทนาสัญญาสังขารแล้วเป็นเอตคตาแล้วนะถึงจะวิปัสสนาได้ ถ้าจิตคู่โยมยังไม่เข้าสู่สภาวะธรรมแห่งความเป็นปกติคือสมถะ โยมเป็นนักพิจารณาเรื่องอื่นได้ได้อยู่แต่มันจะเป็นการ เวลาจิตเราไม่อยู่ในองค์สมถะเพียงพอเนี่ย มันจะเป็นช่วงท้ายมันจะพิจารณาแล้วเราหยุดไม่อยู่มันจะกลายเป็นฟุ้งซ่าน มันจะเผลอยินดี เดี๋ยวยินดีมันก็ไปต่อไปก็ยินร้ายวิภวตัณหากามตัณหาต่อไปวิภวตัณหาคือความยินร้ายจะเกิดขึ้นพอเกิดขึ้นในจิตเราก็จะดักดับมันคือจะหยุดให้มันคิดมันยิ่งทำให้เราถอนจากกรรมฐานเลย ท่านวิธีปฏิบัติเนี่ยท่านบอกว่าเหมือนทำบ้านต้องตีบ้านดินให้แน่นก่อน ฉะนั้นท่านทั้งหลายวันนี้อาตมาก็พูดสมควรแก่เวลา ก่อนจบรายการขออนุโมทนาท่านอาจารย์เรียบไพรัตน์ อาทิตย์หน้าอาจารย์จะพูดเรื่อง พระโพธิสัตว์ประวัติความเป็นมาของเจ้าแม่กวนอิม ตอนจบรายการจะมาไปสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้
ปวงสาธุมุมีประมาณจงมีส่วนบุญมนุยผลอันข้ากระทำในการบันดล และได้กระทำนบุพการเราใดเป็นที่ปิยสงคุณคือบิดา มาตุเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพาน ทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็นทั้งเราเป็นกลาง มิใช่ชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในประวัติโลกเป็นเกณฑ์คือในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสี่และมีขันธ์ห้าหนึ่งขันธ์สี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดานก็ดูจากการเราได้ได้รู้กุศล ข้าให้เรานั้นเองโมทนาปนันส่วนบุญข้าให้ พี่ไม่รู้พันโกมูเทวานุกูลประการ ให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณแรโมทนามีคราน พระโมทนาประสานทวารบุญข้าประสาน พระสิทธิประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราจากเวรชีเป็นสุขีมิมีทนงถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจะสมบูรณ์พูนพัฒจรัญเจริญ เจริญพร
ไมโครมน็อกโซลูชั่นผลิตภัณฑ์ใช้แล้วปลอดโควิด ยับยั้งเชื้อโรคช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่เกิดจากแบคทีเรียและไวรัสใช้เช็ดทำความสะอาดที่ทั่วบริเวณที่พักอาศัยโดยไม่ต้องผสมน้ำ